สวัสดีครับ ผมปรีดาตันเต็มทรัพย์ครับ รองประธานจัดการแข่งขันรายการ Thailand Super Series วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นในการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2565 นะครับ เราคงได้เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในรุ่น GT3 GTM ซึ่งแข่งขันในวันนั้น เป็น incident ที่เกิดขึ้นที่โค้ง 5 นะครับ ระหว่างรถเบอร์ 55 ก็คือ Audi R8 และรถเบอร์ 12 ก็คือ Lexus RCF GT3 นะครับ ที่มาที่ไปคือรถเบอร์ 55 นั้นเข้าโค้งที่โค้ง 4 ด้วย High Speed มากับรถเบอร์
26
นะครับพอมาถึงขาออกของโค้ง 4 เนี่ยเกิด contact กันระหว่างรถเบอร์
26
กับ 55 ส่งผลให้รถเบอร์ 55 เนี่ยเสียอาการและ ออกไปทางซ้าย มุ่งหน้าตรงไปยังโค้ง 5 ขณะนั้นเนี่ย รถ Lexus เบอร์ 12 กำลังเลี้ยวโค้ง 5 อยู่ ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีฝนตกค่อนข้างมากนะครับ Surface ของรถเบอร์ 55 นั้นเนี่ยอยู่บนหญ้านะครับ ซึ่งมีความชื้นบวกกับยางที่ใช้ในการแข่งขันก็เป็นยาง slick นะจึงทำให้ความเร็ว ที่เกิด Impact กับรถเบอร์ 12 นั้น รุนแรงมากนะครับเป็นอุบัติเหตุที่เรียกว่ารุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นมาใน 10 ปีของ Thailand Super Series เลยก็ว่าได้นะครับ เราจะเห็นว่าแน่นอนรถเบอร์ 12 เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับเขาขับของเขาอยู่ดีๆ ทันใดนั้นก็ตุ้ม ที่โค้ง 5 นะครับจากการ contact กับรถเบอร์ 55 ที่วิ่งตรงมา นักแข่งในรถเบอร์ 12 นั้นก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้หรอกเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโค้งที่เขาตั้งใจเลี้ยวอยู่นะครับประจวบเหมาะกับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย รุนแรงแล้วเนี่ยรถเบอร์ 55 ก็ตรงออกไปท้ายไปชนกับ guardrail กองยางที่วางอยู่นะฮะ รถเบอร์ 12 นั้นในสภาพที่เห็น พวกเราเห็นกันดีก็วิ่งตรงไปลงบ่อกรวด ก่อนที่จะ contact กับรถเบอร์ 55 ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราชมในภาพถ่ายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า รถเบอร์ 12 เนี่ยใกล้จะหยุดแล้ว แต่ทันใดนั้นก็เหมือนกับจะเร่งคันเร่งเพื่อเข้าชนเบอร์ 55 ทางกรรมการและก็ฝ่าย Technical Delegate ได้ดู Data Logger ของรถเบอร์ 12 แล้ว ไม่มีการกระทำเช่นนั้นนะฮะสิ่งที่ท่านเห็นก็คือ ภาพถ่ายที่มันเป็น slow motion แล้วเมื่อ รถเบอร์ 12 กำลังจะออกจากบ่อกรวดเนี่ย ก็เร่งเหมือนกับดูเหมือนเร่งคันเร่งแต่ถ้าเกิดเราเห็นสังเกตเห็นกลุ่มควันที่อยู่เหนือรถเบอร์ 55 เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มฝุ่นเนี่ยนะฮะมันก็จะลอยไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าการถ่ายทำหรือ production เนี่ยหยุดการ slow motion ตรงนั้นจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่ารถเบอร์ 12 ไม่พอใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ ขาดความมีน้ำใจนักกีฬาเร่งคันเร่งเข้าใส่อันนี้ผมอยากจะบอกว่ามืออาชีพ ที่ขับรถเบอร์ 12 อยู่นั้นไม่ได้กระทำเช่นนั้นเด็ดขาดนะฮะสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือภาพที่มันหยุด slow motion ในจุดนั้น แล้วจึงทำให้ดูเหมือนรถมันเร็วขึ้นทั้งที่ speed ของรถนั้นไม่ได้เร็วขึ้นเลย ไม่มีการเร่งคันเร่งซะด้วยซ้ำนะครับรถมันไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ไป contact ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่ หลายๆคนอาจจะ ติฉินนินทาต่างๆนานาซึ่งมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงและอาจจะทำให้ผู้ขับขี่ในรถเบอร์ 12 ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วยังจะถูกประณามอย่างไร้เหตุผลอีกด้วยดังนั้นจึงขอทำความกระจ่างให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าไม่มีการกระทำเช่นนั้น ถ้าท่านดู slow motion อีกครั้งหนึ่งหรือภาพอุบัติเหตุก่อนที่รถจะหยุดนิ่งอีกครั้งหนึ่งให้สังเกตสัญญาณการโบกธงของกรรมการด้วยรวมถึงกลุ่มควันที่ลอยอยู่เหนือรถเบอร์ 55 ความเคลื่อนไหวเหล่านั้นเนี่ยจะฟ้องชัดเลยว่ามันเป็นการถ่ายที่หยุด slow motion ก็ขอให้ทุกท่านยุติ นะครับการ ให้คอมเมนต์ต่างๆที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเพราะมันจะกระทบกับความเป็น professional ของนักแข่งในรถเบอร์ 12 ขอบคุณครับ